สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะพามาดูละครสั้น Roblox กันนะครับ ก็จะเป็นที่พวกตัวละครพวกเนี้ยเบื่อเล่นเกม Roblox ขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไปเล่นเกมอะไร แล้วก็จะมาดูกันนะครับ ก็นี่ เล่น Minecraft กันไหม Roblox มันน่าเบื่ออะ ได้ ทุกคนเราเจอหมู่บ้าน ไหนไหน นี่นี่ 10 นาทีผ่านไป ตอนกลางคืนแล้ว ตอนกลางคืนแล้วนะ อี อี ออกไปไกลๆ อี อี นี่นายสู้กับ creeper เหรอ เช้าแล้วนะทุกคน ไอแฮกเกอร์บ้าบอคอแตกนั่นแฮกเข้ามาในเซิร์ฟเราอีกแล้วทุกคน สร้างโลกใหม่กันดีกว่า ก็จะจบแบบไม่สวยนะทุกคนก็จะแบบมีแฮกเกอร์อะแฮกเข้ามาในเซิร์ฟของพวกเรานะ ดูสิ เนี่ยไอแฮกเกอร์แฮกเข้ามาในเซิร์ฟของเรา ไอแฮกเกอร์บ้าบอคอแตกนั่นแฮกเข้ามาในเซิร์ฟเราอีกแล้วทุกคน เนี่ยมันแฮกเข้ามาในเซิร์ฟเราเลยนะ คือมันเป็นแฮกเกอร์ไงมันแฮกเข้ามาที่ไหนก็ได้ คลิปก็อาจจะจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบาย